ไม่ไปอันนี้แล้วเนี่ย ว่าจะลองอีกสักหน่อยไม่รู้จะให้หรือเปล่า
นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในฟาร์มของพี่หนิงนะครับ วันชัยฟาร์ม ควายงามเมืองปราจีนนะครับ ที่ อำเภอกบินทร์บุรีนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสเข้ามา เยี่ยมเยียนนะครับ พาพี่น้องนะครับมาดูควาย ในคอกกันนะครับ ถือว่าเป็นฟาร์มค่อนข้างที่จะ มาตรฐาน อีกฟาร์มหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในเขตของจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ พันธุกรรมควายที่ พัฒนามาจาก ควายสายบ้านๆนะครับ แต่พันธุกรรม ที่ นำเข้ามาปรับปรุงก็คือเจ้าอีทเนี่ย เป็นตัวช่วยในการเพิ่ม โครงสร้างนะครับสำหรับควาย ในฟาร์มนะครับ ซึ่งถือว่า แม่พันธุ์หลักๆนะครับที่ ใช้อยู่ณตอนนี้นะครับก็จะ เป็นลูกของ เจ้าอีทนะครับซะส่วนใหญ่เลยนะครับ ที่ใช้ในการพัฒนาอยู่นะครับ จากแม่พันธุ์ ควายสายเก่านะครับผม นะครับอันนี้ก็เป็น ผลผลิตนะครับ ที่เกิดจาก เจ้าอีทนะครับแล้วก็ไป ผสมกันกับ ควายสายอุทัยนะฮะ ออกมาก็จะสูงใหญ่นะครับกล้ามเนื้อดีนะครับ บางคน อาจจะยังไม่เคยเห็น ยังไม่เคยเข้ามานะครับ ผมมีโอกาส ได้เข้ามาค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับก็เลยอยากจะ พาพี่น้องนะครับมาดูนะครับถ้าใครที่อยู่ใกล้ๆในเขตของ ปราจีนบุรีหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับก็ สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ พี่หนิงยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับใครที่กำลังมองหาควาย ไปเลี้ยงหรือนำไปพัฒนานะครับโดยเฉพาะพันธุกรรมของเจ้าอีทเนี่ย เข้ามาดูได้นะครับมีให้เลือกอยู่หลายตัวนะครับ เจ้าอีทเนี่ยก็อายุค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ใครที่มี ลูกของเจ้าอีทนะครับ มีพันธุกรรม ที่ ดีแล้วนะครับก็ เก็บไว้ต่อยอดนะครับเพราะว่า เจ้าอีทก็ อย่างที่บอกนะครับอายุเยอะนะฮะ ควายแม่พันธุ์สายเก่า สวยๆนะครับก็มีหลายตัวนะครับ ดูตัวนี้นะครับ เขากลาง สวยนะฮะอันนี้ เป็นแม่สร้อยนะฮะ แม่สร้อยแม่ของแม่ซิลนะครับลูกของเจ้าอีทนะครับตัวนั้นก็สูงใหญ่มากนะฮะ